คุณเคยพยายามใช้กฎของแรงดึงดูดแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลบ้างไหมคะ รู้สึกว่าคุณพยายามใช้กฎของแรงดึงดูดมาเพื่อดึงดูดความรักมาตั้งนาน ดึงดูดคนที่คุณชอบ พยายามนึกภาพ พยายามทำตามหนังสือหรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่ามันไม่เห็นผลเลย จนคุณเริ่มสงสัยว่าจริงๆแล้วกฎแรงดึงดูดมีจริงหรือเปล่า ในวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนจะมาบอกเทคนิค ลองฝึกการใช้กฎแรงดึงดูดทีละเล็กละน้อยกันดูค่ะ ก่อนอื่นจะบอกว่ากฎของแรงดึงดูดก็เหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งเราฝึกมากเท่าไหร่ กล้ามเนื้อของเราก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วกฎของแรงดึงดูดเนี่ยเป็นเหมือนกฎสัจธรรม ต่อให้เราลังเลสงสัยไม่ค่อยมั่นใจ แต่จริงๆแล้วมันก็มีอยู่ตรงนั้น แล้วมันเป็นเหมือนกับว่า ผู้รู้ย่อมรู้ได้ด้วยตัวเอง แม้ว่าคนจะพยายาม คนอื่นจะพยายามอธิบายกับคุณยังไง แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ประสบด้วยตัวเอง คุณจะไม่มีทางนึกภาพออก ฉะนั้นนะคะ เราจะต้องค่อยๆฝึกทีละเล็กละน้อย จนเรามั่นใจและเชื่อว่ากฎแรงดึงดูดมีจริง เชื่ออย่างเต็มหัวใจ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีทางทำงานได้เลย ยิ่งโดยเฉพาะคนที่กำลังต้องการความรัก เพื่อนเข้าใจว่าแต่ละคนจะรู้สึกว่าโหยหาและอยากให้กฎของแรงดึงดูดทำงานตามใจทันใจตัวเอง แต่มันไม่ได้ทำงานแบบนั้นสิคะ ยิ่งพลังงานของเรามันส่งความรู้สึกว่าเราโหยหาเราต้องการมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เรามองไม่เห็นว่ามันทำงาน แล้วเราก็ทึกทักเอาเองว่าอันนั้นน่ะกฎแรงดึงดูดไม่มีอยู่จริง ตอนที่เพื่อนเริ่มศึกษากฎของแรงดึงดูด ก็ ก็คือหนังสือเรื่อง The Secret นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่แล้วจะรู้สึกรู้จักกฎแรงดึงดูดเริ่มจากหนังสือเล่มนี้ ซึ่งการตลาดเขาดีมาก แล้วก็มันจุดประกายให้คนทั่วโลกรู้จักกฎของแรงดึงดูด ทั้งๆที่พอย้อนกลับไปมีหนังสือเก่าๆที่มาก่อนกฎแรงดึงดูด เอ่อ The Secret ตั้งนานแล้ว แต่ว่าการตลาดเขาไม่ดีไม่ถูกพูดถึง ซึ่งกฎแรงดึงดูดก็เลยกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งตอนที่หนังสือ The Secret ออกมา ตอนนั้นเพื่อนก็อ่านแล้วก็ฝึกขอเชื่อรับตามกฎของแรงดึงดูดเป๊ะ แต่ต่อให้อ่านจบเล่มอ่านสิบรอบ มันก็ยังไม่เห็นผล โดยเฉพาะตอนนั้นเพื่อนใช้ดึงดูดกับเรื่องความรัก มันไม่เคยเป็นจริงขึ้นมาเลย ยิ่งทำให้ใจห่อเหี่ยวมากขึ้น เพื่อนก็จะเขียนทุกอย่าง ขอทุกอย่าง ขอให้คนที่เพื่อนชอบ ขอให้เพื่อนมีความรัก ได้กลับได้มีความรักที่ดีต่อกัน แต่จนแล้วจนเล่าเพื่อนไม่ว่าเพื่อนจะอ่านหนังสือเล่มนั้นกี่รอบ เพื่อนก็ยังไม่เจอความรักที่ดี จนเพื่อนก็เริ่มค้นพบหนังสือเล่มใหม่ๆถัดไปเรื่อยๆให้ให้เพื่อนเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยยังจำไม่ได้เลยค่ะว่ามีหนังสือเล่มอะไรบ้าง เพราะว่าในที่สุดแล้วเพื่อนก็จะอ่านหนังสือพวกกฎเอ่อของจิตวิญญาณ แล้วก็พวกเอ่อการสะกดจิตบำบัด การย้อนปมในอดีตพวกนี้นะคะ ก็คือรวมๆแล้วมันหล่อหลอมให้เราเอามาใช้จนเกิดเป็นความจริงแล้วก็กฎแรงดึงดูดขึ้นมา ซึ่งในหนังสือ The Secret เนี่ย มันจะค่อนข้างบอกอะไรที่ค่อนข้างที่จะยัง ยังไม่ลึกพอจนกว่าเราจะเริ่มค้นคว้ามากขึ้น แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เพื่อนจะมาบอกว่าตอนที่เพื่อนฝึกใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ย เพื่อนทำยังไงบ้าง ประเด็นคือการใช้กฎแรงดึงดูดกับความรักเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องตื้นเขินค่ะ มันเป็นเรื่องที่อยู่ในระดับจิตวิญญาณระดับลึก โดยที่เราจะเห็นผลมันช้ากว่าอย่างอื่น ซึ่งบางคนจะต้องใช้เวลาอาจจะนับชั่วชีวิตเพื่อที่จะได้ค้นพบกับความรักโดยการใช้กฎแรงดึงดูด แต่เพื่อนไม่อยากให้ทุกคนท้อจนรู้สึกว่ามันไม่มีอยู่จริงค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะไปถึงความรักซึ่งต้องใช้พลังมหาศาลจากกฎแรงดึงดูดเนี่ย เราลองฝึกใช้อะไรทีละเล็กละน้อยโดยที่ทำให้เราได้เชื่อว่ากฎแรงดึงดูดนั้นมีอยู่จริง ยกตัวอย่างนะคะ ตอนนั้นเพื่อนเริ่มอ่านหนังสือ The Secret แล้วเพื่อนไปเที่ยวต่างประ- ต่างจังหวัดคนเดียว พอขากลับเพื่อนก็จองตั๋วรถตู้เรียบร้อย พอกำลัง เอ่อ มาที่สถานีรถตู้ คนที่ขายรถเขาบอกว่าเขาขายตั๋วผิดไป แล้วตั๋วรถที่เพื่อนได้เนี่ย มันต้องรออีกหนึ่งชั่วโมง ตอนนั้นเพื่อนรู้สึกโมโหปรี๊ดเลยนะคะ โมโหโมโหแบบ เออเนี่ย เพื่อนจองเวลานี้แต่ว่าไม่ได้เดินทางเวลานี้ แล้วทีนี้เพื่อนก็อยู่ๆเพื่อนก็นึกถึงหนังสือ The Secret ขึ้นมา แล้วก็คิดว่า อืม เราจะลอง ลองใช้กฎแรงดึงดูดกับเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง แล้วอยู่ๆเพื่อนก็คิดว่า เออ แต่บางทีมันอาจจะมีคนยกเลิกไม่มา ไม่มารอบนี้ก็ได้ เพื่อนก็นั่งรออยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะรอรอบรถของตัวเอง แต่ใน ในใจเนี่ยเพื่อนผ่อน ผ่อนคลายแล้วก็ปล่อยวาง จากที่รู้สึกปรี๊ดขึ้นมาพอเริ่มนึกถึง The Secret เพื่อนเริ่มปล่อยวาง แล้วเพื่อนก็นั่งไปพักนึง อยู่ๆคนที่ขายตั๋วก็บอกว่ามีคนยกเลิกสองคน ใครจะไปคันนี้ แล้วเพื่อนรู้สึกว่าใน ณ ตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่เพื่อนรู้สึกว่า กฎแรงดึงดูดทำงานเมื่อจิตใจเราผ่อนคลายจริงๆ วันนั้นคือวันที่เพื่อนรู้สึกว่าต่อ ต่อไปเนี้ยเพื่อนจะขออะไรก็ได้จากการใช้กฎแรงดึงดูด ทีนี้เพื่อนอยากให้เรามาลองฝึกการใช้กฎแรงดึงดูดกับเรื่องเล็กๆก่อน ยังไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องความรักนะคะ เพราะว่าความเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องพัฒนากันชั่วชีวิตเลยทีเดียว เพราะว่ามันไม่ได้แค่ต้องการดึงดูดคนคนหนึ่ง แต่มันเป็นเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองโดยแท้จริง เพราะว่ากฎของความ ความรักหรือว่าการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องภายนอก แต่มันเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับภายในตัวตนที่แท้จริงของเราเอง ซึ่งมันถึงทำให้คนที่อาจจะมีปมในวัยเด็ก หรือว่าคนที่ขาดแคลนความรักจากครอบครัวเนี่ย ต้องใช้พลังค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะดึงดูดคนรักที่ดีเข้ามา เพราะถ้าคุณไม่พัฒนาจิตวิญญาณกับตัวเอง พัฒนาตัวเองก่อน เราจะไปดึงดูดคนรักที่เข้ามาทำให้คุณช้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้น เรายอมที่จะรอเพื่อที่จะได้ความรักที่ดีจริงๆ ทีนี้คุณลองตั้ง ตั้งจิตแบบนี้นะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย คุณจะเจอเงิน สมมติว่าคุณคิดว่าคุณจะเจอแบงค์ร้อย ให้มาในรูปแบบไหนก็ได้ จะเป็นหล่นอยู่ที่พื้น เจอในกระเป๋ากางเกงที่เอาไปซักแล้วก็ไม่เคยนึกถึงมาก่อน หรืออยู่ๆเพื่อนก็ให้เงินมา โดยที่ไม่ ไม่จำกัดการได้มา ไม่ต้องบอกว่า เอ่อ จะได้แบงค์ร้อยจากคุณแม่ให้ จะได้แบงค์ร้อยจากใครให้ ให้คิดว่า เนี่ยเราจะ เราจะได้เงิน หนึ่งร้อย บาท ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงได้มาฟรีๆเลย คือร้อยหนึ่งเนี่ยไม่เยอะ แต่เราได้มาฟรีๆเนี่ยมันจะดูเยอะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงแรงอะไรไปใช่ไหมคะ กับอีกอันนึงลองคิดว่าคุณจะเจอขนนก ขนนกเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของนางฟ้าประจำตัวค่ะ ในหนังสือ Spirit เอ่อ พวกหนังสือจิตวิญญาณที่เพื่อนอ่านเนี่ย เขาบอกว่าเราทุกคนมีนางฟ้าเทวดาพระเจ้าประจำตัว คนที่คอยปกป้องคุ้มครองเราอยู่ ซึ่งจะมาในสัญลักษณ์ของรูปแบบของตัวเลข หรือว่าขนนก คุณลองสังเกตนะคะ ภายในสอง สองวันเนี่ย สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ย คอยสังเกตว่าเราเห็นขนนกหล่นอยู่ที่ไหนหรือเปล่า เมื่อวานเนี้ยนะคะ เพื่อนลองฝึกใช้อันนี้ว่า เพื่อนเนี่ยมีนางฟ้าประจำองค์อยู่ ประจำ <laughs> ไม่ใช่ประจำองค์ มีนางฟ้าประจำตัวอยู่หรือเปล่า คือเพื่อนก็ไม่ได้อยากพูดให้คุณรู้สึกงมงายนะคะ แต่มันเป็นเกมฝึกจิตอย่างหนึ่งค่ะ ให้เรารู้สึกว่าเรามองหาแต่สิ่งที่เราอยากเห็น เราฉะนั้นมันก็จะไปสัมพันธ์กับสิ่งที่ว่า ถ้าเกิดว่าเรารู้จักการมองหาความรัก มองหาแต่สิ่งดีๆ เราก็จะเจอแต่สิ่งนั้น เพื่อนก็ตั้งจิตว่าเพื่อนน่ะจะหาขนนก เพื่อที่จะได้ เอ่อ เชื่อว่าตัวเพื่อนเนี่ยมีนางฟ้าคอยปกป้องอยู่ แล้วเวลาเพื่อนทำอะไร เพื่อนก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรสักอย่างที่คอยดึงเราอยู่ลับๆ โดยที่มันจะทำให้เพื่อนรู้สึกเชื่อใจในการตัดสินใจของตัวเองไม่ลังเลสงสัย ทีนี้เพื่อนก็เจอขนนกเล็กๆวางอยู่บนเตียง ซึ่งเพื่อนก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเหมือนกัน เป็นสีขาวๆ แต่เป็นเล็กๆ เหมือนลักษณะเหมือนอาจจะเป็นขนนกที่ออกมาจากหมอนหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็พอเพื่อนกลับมาบ้าน เพื่อนมองเห็นขนนกอยู่ในกระถางดอกไม้ ซึ่งเพื่อนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากสำหรับสำหรับการฝึกจิตแบบนี้นะคะ ไม่ใช่มหัศจรรย์ที่เห็นขนนก แต่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เรามองเห็น เราอยากเห็นอะไรแล้วเราเห็นแต่สิ่งนั้น แต่วันนี้นะคะ เพื่อน เพื่อนพยายามมองหาขนนก วันนี้เพื่อนไม่เจอ เพราะว่าเพื่อนคิดว่าวันนี้เพื่อนค่อนข้างเหนื่อย แล้วก็รู้สึกสับสน มีอะไรให้คิดหลายอย่าง ฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราตั้งจิตอะไรเนี่ย ให้เรา ให้เราคิดถึงมัน แต่ในมีความรู้สึกว่าปล่อยวางด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะคิดคิดเค้นเค้นออกมานะคะ สมมติว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะฝึกว่าคุณจะได้เงินหนึ่งร้อยบาทมาด้วยวิธีง่ายๆ ก็ให้คิดแค่นั้น คิดภาพว่าตัวเองเห็นมันสักที่หนึ่ง แล้วก็ปล่อยผ่านไป หรือสมมติว่าคุณคิดว่าคุณเห็นขนนกหรือผีเสื้อก็ได้ค่ะ เห็นผีเสื้อก็อันนี้ก็เป็นอันที่เขาชอบยกตัวอย่างกัน ถ้าคุณเห็นผีเสื้ออาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของตัวผีเสื้อเลยก็ได้ อาจจะเป็นรูปแบบของรูปภาพ โปสการ์ด หรือว่าเห็นในทีวี เพราะถ้าแบบนี้แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้จำกัดกับกฎของแรงดึงดูด อ่า สมมติว่าคุณเหมือนอย่างที่เพื่อนเคยบอกไป ไปก่อนหน้านี้ในหลายๆวิดีโอนะคะว่าการที่ใครสักคนอยากดึงดูดคนรักเนี่ย สิ่งที่เพื่อนไม่ค่อยอยากให้อยากแนะนำคือดึงดูดเฉพาะเจาะจงคนค่ะ เพราะว่าการที่เราดึงดูดเฉพาะเจาะจงคน มันทำให้เรา มันทำให้จริงๆแล้วเราไม่ได้เชื่อเรื่องกฎแรงดึงดูด เพราะถ้าเราเชื่อเราจะรู้ว่าโลกนี้มันมีมหาศาล มันมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ โดยที่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณเจาะจงคนนี้ มันก็คือการส่งแรงของความรู้สึกที่ว่ามันจะต้องเป็นแค่คนนี้โดยที่คุณไม่ได้เปิดโอกาสให้สิ่งที่มันดีกว่าหรือเท่ากันกลับมา แล้วเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกวางใจเชื่อใจในกฎแรงดึงดูด ต่อให้คุณไม่พยายามดึงดูดคนคนนั้น คนที่คุณพยายามจะเฉพาะเจาะจง แต่เขาอาจจะเข้ามาหาคุณด้วยพลังดึงดูดที่คุณปล่อยวางนั่นเองค่ะ ฉะนั้นเพื่อนก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าใครจะใช้กฎแรงดึงดูด ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม อย่าไปถามหาทาง อย่าไปถามหา อย่าไปให้ข้อจำกัดของกฎแรงดึงดูดของคุณเอง สมมติว่า คนบาง บางคน อยากใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อที่จะไปท่องเที่ยว แต่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเงิน ชาตินี้ก็คงไม่ได้ไปหรอก จะใช้กฎแรงดึงดูดมาได้ยังไง คุณไม่รู้อะไรค่ะ กฎแรงดึงดูดทำงานตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าคุณเพียงแต่คิดว่า คุณวางใจว่าคุณจะได้ไปเที่ยว วิธีการมันจะมาเองค่ะ มันจะมาในรูปแบบต่างๆ โดยที่คุณคิดไม่ถึงเลยก็ได้ เอาอย่างนี้นะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ให้นึกถึงอะไรก็ตาม ที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นได้ หรือสมมุติว่า อ่า สมมุติคุณได้ทานไอศกรีมฟรี คิดดูค่ะ สมมติว่าอาจจะมีคนเอาไอติมมาให้คุณนะคะ หรือว่าคิดว่าคุณได้ เอ่อ เช็คของขวัญฟรี อะไรเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ แล้ว แล้วเขียนไว้ในคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันค่ะว่ามีใครบ้างที่ได้ผลลัพธ์นี้ แล้วทีนี้เดี๋ยววิดีโอต่อๆไปเราจะไปพัฒนากันเรื่องกับกฎแรงดึงดูดกับความรักนะคะ ถ้าใครชอบการฝึกฝนการใช้กฎแรงดึงดูดแบบนี้ ให้กดไลค์แล้วก็กดติดตามไปนะคะ เพื่อนจะพยายามอัปเดตบ่อยมากขึ้นค่ะ แล้วเพื่อนจะเอา เอ่อ เทคนิคต่างๆที่เพื่อนชอบอ่านหนังสือ แล้วก็ที่เพื่อนเคยไปเข้าคอร์สที่ต่างประเทศนะคะ เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ฝึกลองใช้กันค่ะ